ต้องบอกว่าล่าสุด เอ พศิน ดาราตัวพ่อนั้นก็ได้น้ำตาคลอนั่งไลฟ์สดหลังเลิก สาวเภสัชกร ปิดฉากรักต่างวัยทำชาวเน็ตอดเห็นใจไม่ได้ทำเอาแฟนๆใจหายและต่างเสียดายเป็นอย่างมากเมื่อรักต่างวัยไปไม่รอดเมื่อ เอ พศิน นั้นได้ยุติความสัมพันธ์ บุ๊กนิชารี ดีกรีเภสัชกรที่อายุห่างกันมาก ยี่สิบสาม ปี หลังเปิดตัวได้ไม่นาน ในขณะที่ บุ๊กนิชารี เผยสาเหตุจริงที่ต้องยุติความสัมพันธ์ เลิก เอ พศิน โดยบทการสนทนากับ เอ พศิน เธอนั้นได้ระบุข้อความว่าขอโทษนะคะที่เป็นให้มากกว่านี้ไม่ได้ด้วยอะไรหลายๆอย่าง หนูพยายามปรับตัวแล้วโอแต่นิสัยบางอย่างหนูรู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ ขอบคุณที่ให้ความรู้สึกดีๆกับหนูนะคะ หนูรับรู้ได้นะ หนูขอโทษที่หนูตอบรับความรู้สึกดีๆของพี่ไว้ไม่ได้ ยังไงก็ยังเป็นพี่น้องกันได้นะคะ ก่อนที่ เอ พศิน จะบอกในกลุ่มด้อมว่า ถ้าจะกรุณา ลบคลิปให้ผมหน่อยนะ เพราะน้องต้องไปต่อ อายุยังน้อยต้องเจอคนอีกเยอะให้เกียรติชีวิตต่อจากนี้ของน้องด้วยครับ และล่าสุด เอ พศิน ดาราตัวพ่อนั้นก็ได้น้ำตาคลอนั่งไลฟ์สดหลังเลิก สาวเภสัชกร ปิดฉากรักต่างวัยโดยช่วงหนึ่งในไลฟ์เขานั้นได้กล่าวว่า ทำไมป๊าป๊าไปกับพี่ ไม่ชวนหนูอะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้ผมก็นึกไปว่าเขาคือส่วนหนึ่ง ชีวิตเรา มันทำให้ผมต้องตัดสินใจดึงเวลากลับมาให้กับเขา แล้วก็น้องยังต้องเติบโตแล้วก็มีหน้าที่การงาน ต้องเจอคนอีกเยอะแล้วก็ต้องเรียนรู้ มีกลุ่มเพื่อนที่ต้องที่พาเขาไปไกลมากๆ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถามอะไรมาก ผมจะไม่ง้อคำตอบของความห่างที่บอกกล่าวกันน้อยลงว่าไปไหนมาไหน รู้สึกความให้ความห่วงใยคือคำตอบอยู่แล้วว่าคืออะไร แล้วก็เป็นทางเลือกด้วย ซึ่งผมว่าเขาเข้าใจผม เราก็เลยไม่พูดกันเท่าไหร่ งานนี้จึงทำชาวเน็ตอดเห็นใจไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์ปลอบว่าอย่าร้องไห้และให้โฟกัสที่ลูกชายให้มากๆ ถ้าเจอคนที่เขารักเราผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีมากๆ